สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทีมข่าวสชปเจ็ด ขณะนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำมูลค่ะ ชุมชนท่ากอไผ่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด นะคะ ร่วมกับโครงการชลประทานอุบลราชธานีค่ะ ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมกระสอบทรายนะคะ กว่า สองพัน กระสอบค่ะ เพื่อนำมาสร้างเป็นแนวกั้นน้ำนะคะ ป้องกันมวลน้ำหลากที่มีแนวโน้มสูงขึ้นในอนาคตค่ะ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด โดยนายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด มอบหมายให้ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ส่วนเครื่องจักรกล และโครงการชลประทานอุบลราชธานี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมระดมสรรพกำลังเจ้าหน้าที่ เตรียมกระสอบทรายจำนวนรวมกว่า สองพัน กระสอบ เข้าช่วยเหลือพื้นที่ชุมชนท่ากอไผ่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำไปสร้างเป็นแนวกั้นน้ำ ป้องกันมวลน้ำหลากบริเวณแม่น้ำมูล เนื่องจากระดับน้ำของแม่น้ำมูลในปัจจุบันเริ่มสูงขึ้น และล้นตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบ อีกทั้งยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีน้ำไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน ทั้งนี้ได้มีการเตรียมกระสอบทรายไว้สำหรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น กระสอบ เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำ ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ได้กำชับให้โครงการชลประทานในสังกัด ติดตามสภาพอากาศ และเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ โดยให้บุคลากรอยู่ประจำจุดพื้นที่เสี่ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือ ให้สามารถเข้าดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที ตามข้อสั่งการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำในพื้นที่ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยง และพร้อมบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และพื้นที่เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีน้ำสูงขึ้นกว่าตลิ่งวารินประมาณ สี่สิบ เซน พวกเราชลประทานก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันก่อกระสอบทรายนะครับ วันนี้จะมี หนึ่งพันห้าร้อย กระสอบไปลงในพื้นที่เสี่ยง เราเตรียมไว้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น กระสอบนะครับ ที่เราจะเตรียมไว้ช่วยพื้นที่ในพื้นที่อุทกภัยของจังหวัดอุบลราชธานีตามริมตลิ่งต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะออกไปดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านโดยใช้รถบรรทุกบรรทุกไปแล้วก็ไปส่งตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อจะดูว่าตรงไหนจุดตรงไหนที่ต้องการความช่วยเหลือจุดตรงไหนต้องป้องกันมั่งนะครับ จะเป็นภารกิจหนึ่งที่ท่านอธิบดีกรมชลประทานท่านนพิษจันมา แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรฮะท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ได้กำชับให้พวกเราชาวกรมชลประทานบริหารจัดการน้ำแล้วก็ช่วยเหลือพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยอย่างเต็มที่เต็มกำลังเหนือสิ่งอื่นใดถ้าท่านมีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำหรือต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรานะครับ ชาวกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ครับกรมชลประทานสายด่วนนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาทุกข์ให้กับท่านทุกๆท่านครับ